เชื่อไหมครับว่าเบื้องหลังแอปโปรดที่เราใช้กันทุกวันเนี่ย มีบริษัทหนึ่งที่หลายคนอาจไม่เคยได้ยินชื่อเลย แต่กลับเป็นกลไกสำคัญที่ขาดไม่ได้ บริษัทนั้นชื่อว่า Postman ครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่า พวกเขาคือใคร แล้วทำไมถึงสำคัญขนาดนี้
เคยสงสัยกันไหมคะว่า เอ๊ะ เวลาเรากดสั่งอาหารในแอปเนี่ย มันรู้ได้ยังไงว่าร้านอยู่ไหน หรือตอนที่เราเปิดแอปเช็คอากาศ ทำไมข้อมูลมันถึงอัปเดตเป๊ะๆได้ตลอดเวลา คือเบื้องหลังความสะดวกสบายที่เราเห็นกันเนี่ย มันมีเทคโนโลยีตัวหนึ่งครับ ที่ทำงานอยู่เงียบๆ แต่สำคัญมากๆ
และเทคโนโลยีที่ว่านี้เนี่ยก็คือสิ่งที่เรียกว่า API ครับ อธิบายง่ายที่สุดเลยนะ ลองนึกภาพตามแบบนี้ดู API เนี่ยมันก็เหมือนกับบริกรในร้านอาหารเลยครับ คือพอเราสั่งอาหารไปใช่ไหมครับ บริกรก็จะรับออเดอร์จากเรา ซึ่งก็คือลูกค้า เอาก็ส่งให้ห้องครัว แล้วพอครัวทำเสร็จ บริกรก็นำอาหาร หรือก็คือคำตอบ กลับมาเสิร์ฟให้เราถึงโต๊ะนั่นเอง ในโลกดิจิตอลก็หลักการเดียวกันเป๊ะเลยครับ API คือตัวกลางที่ทำให้แอปต่างๆ คุยกันรู้เรื่อง แลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้แบบไม่มีสะดุด
โอเค พอจะเห็นภาพ API กันแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้แล้ว Postman มันเข้ามาเกี่ยวอะไรด้วย คือเรื่องราวมันเริ่มต้นง่าย ๆ เลยครับ จากความรู้สึกหงุดหงิดล้วนๆเลย เป็นความรู้สึกที่นักพัฒนาซอฟต์แวร์ทุกคนต้องเคยเจอ แล้วก็เข้าใจดีมากๆ
ดูตัวเลขนี้สิครับ 93%มันหมายความว่าอะไร มันหมายความว่าทีมที่พัฒนา API เนี่ย เกือบทั้งหมดเลยนะครับ เกือบทุกทีมกำลังเจอปัญหาใหญ่ในการทำงานร่วมกันอยู่ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องจุกจิกนะครับ แต่มันคือปัญหาคอขวด คือความปวดหัวระดับชาติของวงการเลยก็ว่าได้
จุดเริ่มต้นของ Postman เนี่ย มันเรียบง่ายมาก ๆ เลยค่ะ ย้อนกลับไปปี 2012 มันเป็นแค่โปรเจกต์ข้างเวลาของนักพัฒนาคนหนึ่งชื่อ Abhinav Asthana คือเขาเบื่อ เขาหงุดหงิดสุด ๆ กับการ test API ที่มันทั้งยุ่งเหยิง ทั้งวุ่นวาย เครื่องมือก็กระจัดกระจายไปหมด เขาเลยแบบโอเค ไม่ทนละ สร้างเครื่องมือแก้ปัญหานี้เองซะเลยดีกว่า
ภาพนี้คือชัดเลยครับ มันคือภาพ before after ของโลกนักพัฒนาเลย คือถ้าเป็นเมื่อก่อนนะ โอ้โห โลกมันวุ่นวายมากครับ เครื่องมือก็ใช้ตัวหนึ่ง test ก็ต้องทำมือซ้ำไปซ้ำมา เอกสารประกอบก็ไม่อัปเดต คือจะคุยงานกันทีหนึ่งนี่แทบจะปาของใส่กันเลย แต่พอ Postman เข้ามาปุ๊บเนี่ย ทุกอย่างเปลี่ยนไปเลยครับ มันกลายเป็นแพลตฟอร์มเดียวที่จบครบในที่เดียว จัดการทุกอย่างให้เป็นระเบียบเรียบร้อย
แล้วคำถามคือ จากแค่เครื่องมือเล็กๆ ที่สร้างขึ้นมาแก้เซ็งเนี่ย มันกลายมาเป็นแพลตฟอร์มที่ยิ่งใหญ่แบบ all in one ได้ยังไง เรามาดูกันต่อเลยครับ
คือ Postman เขาไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นครับ เขาไม่พอใจแค่การเป็นเครื่องมือ test อีกต่อไป แต่เขาพัฒนาตัวเองไปไกลมาก จนกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าระบบปฏิบัติการของการเชื่อมต่อเลยทีเดียว
คือมันไม่ใช่แค่เครื่องมือแล้วนะครับ แต่มันคือแพลตฟอร์มที่ดูแล API ทั้งชีวิตเลย ตั้งแต่เกิดจนโต ตั้งแต่ออกแบบ ไปจนถึงตอนที่คนเอาไปใช้งานจริง ซึ่งนี่แหละครับ คือจุดเปลี่ยนที่ทำให้ Postman กลายเป็นเหมือนโครงสร้างพื้นฐานที่ขาดไม่ได้ไปเลย แล้วไอ้วงจรชีวิต API ที่ว่าเนี่ย Postman ทำให้มันง่ายลงเหลือแค่ 4 สเต็ปหลักๆ เองครับ 1 คือออกแบบ ก็เหมือนการวาดแปลนบ้านนั่นแหละครับ 2 คือสร้างก็คือลงมือสร้างจริงทำงานร่วมกันในทีม 3 คือทดสอบ อันนี้สำคัญมาก ต้องเช็คให้ชัวร์ว่าทุกอย่างทำงานได้เป๊ะ ไม่มีบั๊ก และสุดท้าย 4 คือสังเกตการณ์คือคอยดูว่าพอเอาไปใช้จริงแล้วมัน work ไหม มีปัญหาอะไรหรือเปล่า เห็นไหมครับ ครบจบในที่เดียวจริง ๆ พอมีโซลูชันที่มันแก้ปัญหาได้ตรงจุดขนาดนี้ แน่นอนครับว่าเรื่องเงินเงินทองทองมันก็ต้องตามมา เราไปดูเส้นทางการเติบโตของ Postman กันดีกว่าว่ามันอลังการขนาดไหน ไทม์ไลน์นี้มันฟ้องทุกอย่างเลยครับ ดูสิครับ จากปี 2015 ระดมทุนได้แค่ล้านเดียว ตัดภาพมาที่ปี 2021 กลายเป็น 225 ล้านดอลลาร์ คือมันโตแบบก้าวกระโดดจริง ๆ โดยเฉพาะช่วงพีคๆ อย่างปี 2019 ถึง 2021 เนี่ย คือเงินลงทุนไหลเข้ามาแบบไม่หยุดเลย มันแสดงให้เห็นเลยว่านักลงทุนเชื่อมั่นใน Postman ขนาดไหน แต่ตัวเลขที่มันน่าทึ่งกว่าเงินลงทุนอีกนะครับ คือจำนวนคนใช้ มีคนลงทะเบียนใช้ Postman มากกว่า 30 ล้านคนทั่วโลก 30 ล้านคนนะครับ นี่คือกลุ่มคนที่กำลังสร้างโลกดิจิทัลให้เราใช้อยู่ทุกวัน แล้วไม่ใช่แค่คนธรรมดานะครับ ดูนี่สิ 98%ของบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในโลก หรือ Fortune 500 เนี่ย ก็ใช้ Postman เหมือนกัน คือเรียกได้ว่าบริษัทระดับท็อปของโลกเกือบทั้งหมด วางใจใช้เครื่องมือนี้ครับ และตัวเลขทั้งหมดนี้ก็มาปิดท้ายด้วยมูลค่าบริษัทที่ประเมินไว้ในปี 2021 สูงถึง 5.6 พันล้านดอลลาร์สหรัฐครับ 5.6 พันล้าน ตอกย้ำสถานะความเป็นยักษ์ใหญ่ของวงการอย่างไม่ต้องสงสัยเลย โอเค Postman พิชิตโลกของนักพัฒนาที่เป็นคนไปแล้ว แล้วไงต่อ ก้าวต่อไปของพวกเขาคืออะไร คำตอบมีคำเดียวเลยครับ AI นี่คือสมรภูมิรบครั้งใหม่ที่ Postman มองว่าพวกเขาต้องเข้าไปเป็นผู้ชนะให้ได้ เรากำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านที่สำคัญมาก ๆ ครับ เขาเรียกกันว่า Agentic Shift คือให้ลองนึกภาพตามนะครับ โลกที่ผ่านมาเนี่ย คนที่เรียกใช้ API ก็คือนักพัฒนา คือมนุษย์เรานี่แหละ แต่โลกอนาคตอันใกล้นี้ ผู้ใช้งานหลักกำลังจะเปลี่ยนไปครับ มันจะกลายเป็น AI ที่เรียกว่า Agent AI คือเป็นโปรแกรมฉลาดๆ ที่คิดเองทำเองได้ และแน่นอนว่ามันทำงานได้เร็วกว่ามนุษย์ แบบเทียบกันไม่ติดเลย แล้วกราฟนี้มันโชว์ให้เห็นปัญหา หรือถ้ามองอีกมุมก็คือโอกาสครั้งใหญ่เลยครับ ดูสิครับ นักพัฒนาเกือบ 90%เลยนะ เอา AI มาช่วยทำงานแล้ว แต่ API ที่พร้อมจะคุยกับ AI จริง ๆ กลับมีไม่ถึง 1 ใน 4 คือมันมีช่องว่างขนาดมหึมาอยู่ตรงนี้ครับ ซึ่งนี่แหละคือปัญหาใหม่ที่ Postman มองเห็น และพร้อมจะกระโดดเข้าไปแก้ กลยุทธ์ของ Postman เลยชัดเจนมากครับ พวกเขาต้องการจะเป็นแหล่งข้อมูลที่ถูกต้องเพียงแห่งเดียว หรือ single source of truth ให้กับพวก AI agent ถ้าจะให้พูดแบบบ้านๆเลยก็คือ ไอ้สิ่งที่เขาเคยทำสำเร็จมาแล้วกับคนเนี่ย ตอนนี้เขาจะทำมันอีกรอบ แต่เป็นเวอร์ชันสำหรับ AI ครับ เพื่อสร้างกฎเกณฑ์ สร้างมาตรฐานความปลอดภัย ให้โลกที่เครื่องจักรมันคุยกันเองเนี่ย มันไม่วุ่นวาย แล้วเพื่อที่จะไปให้ถึงจุดนั้นเนี่ย Postman ก็ไม่ได้พูดลอยๆ นะครับ เขาปล่อยของออกมาแล้ว อย่างแรกคือ Postbot อันนี้เป็นเหมือนผู้ช่วยส่วนตัวที่เป็น AI ให้นักพัฒนาเลย ต่อมาคือ AI Agent Builder อันนี้คือเครื่องมือสำหรับสร้าง AI ที่จะมาเป็นผู้ใช้งาน API และตัวที่ผมว่าน่าจะเปลี่ยนโลกที่สุดเลยก็คือ MCP ครับ ให้คิดซะว่ามันคือภาษากลางของโลก AI ที่จะทำให้ AI ทุกตัวบนโลกคุยภาษาเดียวกันได้ในอนาคต สุดท้ายนี้มันก็มาถึงคำถามที่น่าคิดมากๆ เลยครับว่า ในเมื่อ AI กำลังจะกลายเป็นผู้ใช้งานรายใหม่ของโลกเรา เป็นประชากรกลุ่มใหม่ของโลกดิจิทัล คำถามก็คือ แล้วใครล่ะครับ ที่จะรับหน้าที่สร้างโลกใบใหม่ สร้างโครงสร้างพื้นฐานให้ประชากรกลุ่มนี้ได้ใช้งาน Postman กำลังเดิมพันครั้งใหญ่ที่สุดของบริษัท ว่าคำตอบของคำถามนี้ต้องเป็นพวกเขาเท่านั้นครับ